สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มีกลุ่มเชียร์แม่สาพูดว่าทางออกของชัยพลมี3ทาง 1. สารภาพ 2. หนี 3. ตาย ดิฉันคิดว่าเป็นการวิจารณ์ที่มากด้วยอคติและไม่ติดตามความจริง ชัยพลยังมีทางที่ 4 ที่ชัยพลกำลังเดินตามทางนี้อย่างเชิดหน้าคือทางที่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและสู้ทุกคดีด้วยข้อเท็จจริง พวกคุณลืมบางอย่างค่ะประเทศเราเป็นระบบกล่าวหาก็จริงอยู่คุณกล่าวหาได้ใช่แต่เขาก็มีสิทธิ์สู้ได้ จริงไหม อย่าลืมตรงนี้สิ ไม่ใช่พวกคุณกล่าวหาแล้วชัยพลต้องก้มหน้า ห่อไข่รับความผิดที่ถูกยัดเยียด ยังไงตำรวจต้องสรุปว่าเห็นควรสั่งฟ้องใช่ไม่งั้นติงตองชิบหอย ขอออกหมายจับแต่ดันสั่งไม่ฟ้อง รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นดังนั้นยังไงพี่ตำรวจต้องฟ้องใช่ไหมคะพี่แต่จะเป็น คดีไหมอยู่ที่อัยการจะผิดไหมอยู่ที่ศาลค่ะดังนั้น ชัยพลยังมีทางสู้เอาใจเอาความจริงเข้าสู้ถามพวกคุณเองดีกว่าว่าถ้าสั่งไม่ฟ้องขึ้นมาน่ะจะว่ายังไง หา paper เจอหรือยังว่าซินโครตรอนใช้ตรวจอัตลักษณ์ได้ หาเจอเมื่อไหร่น่ะโอกาสสั่งฟ้องสูง มากมากมาก ฮาจนได้อีกกรู เชียร์ขนาดนี้ชัยพลเหยเจ้าบองสักกระปุกนะเฟ้ย จะลงแดงและค่อย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าลุงบอกไอ้3ทางเลือกนั้นน่ะเอาไปให้พวกขบวนการที่พูดไม่จริงกับพวกสร้างพยานเท็จ ให้การเท็จดีกว่าแต่ยกฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องเมื่อไหร่ ลุงจะขับ BMW เอาแจ่วบองไปให้ป้ายานถึงที่เลยหยอกหยอกถัดมานะครับบอกว่า FC หมาม้า ให้น้าตาย น้าแต่ได้พูดบ้างสิวันนั้นคนของคุณนอนกับใครและวันที่น้องหาย คนของคุณทำอะไรอยู่ที่ไหน ที่ยอมเป็นจำเลยนี่เพราะสงสารนะวงเล็บช่วยถอดความหน่อยสิจ๊ะ จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับช่วงเวลา 9:30 ถึง 9:40 พ่อแบมบอกว่าพ่อเด็กขับมอไซค์มาถามพ่อแบมว่าเห็นลูกไหม ตรงนี้มีตามข่าว พ่อเด็กพูดว่าพ่อเด็กไปนา 7:30 จนถึง 10:22 อ้าวเฮ้ย ถ้าพ่อ มาถามหาลูกที่หายช่วง 9:30 ถึง 9:40 จริง ถามหน่อยพ่อยังมีกระจิตกระใจไปไถนาต่อ จน 10:22 ทำมะเขืออะไรวะ ทำไม ไม่หาลูกอันนี้สืบจากโทรศัพท์พ่อและพ่อพูดเองด้วยนะ หากคนเป็นพ่อไม่มาถามหาลูก กับพ่อแบมช่วง 9:30 ถึง 9:40 ตามที่พ่อแบมพูดล่ะ ก็เตรียมลาก่อยพ่อแบมรอได้เลย จากประสบการณ์ คนทำสวนยางเอาจริงๆนะ คนที่ทำอาชีพกรีดยางถ้ามีธุระ ด่วนต้องทำแบบลุงพลน่ะต้องไปรับพระหรือ ไปธุระไกลๆไม่มีใครบ้าพอที่จะไปกรีดยางสวนอื่นต่อเพราะหลังจากมาจากหยอดน้ำส้มยางมันทั้งร้อน เหม็น คันตามตัว ไม่มีใครไปกรีดยางต่อหรอก ใช้มุกนี้บ้างได้ไหมนะ ถ้าไม่อยากใช้ชื่อว่าเป็นพยานเท็จให้มาจับเข่าคุยกันผ่าม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าความเห็นส่วนตัวพ่อบอน่ะคำพูดน่าสงสัยที่สุดถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะแอด พ่อแบมน่ะเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงประมาณ 9:40 พ่อน้องได้มาถามหาน้องกับพ่อแบมจริงๆหลังจากที่เจอกับลุงน่ะถ้ายิ่งย้อนดูคลิปแรกๆน่ะยิ่งเจออะไรที่มีข้อพิรุธถัดมานะครับบอกว่า ตามตั้งแต่ต้นจนขี้เกียจสันนิษฐานแล้วเพราะตำรวจไม่เอาคนร้ายจริงๆแต่จะเอาแพะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงถัดมานะครับบอกว่าตำรวจก็ถามพี่ดอนหลายรอบมากนะพี่ดอนก็ยืนยัน นอนยันว่าเจอพ่อบนถนน 9:20 ที่ถนนบ้านกกอก จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วงในตัวจริงเสียงจริงอย่างเงิบ ให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเถอะนะ เรื่องตำรวจส่งสำนวนให้อัยการมันของตายอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าจะพร้อมเมื่อไหร่วันไหน เดาเล่นๆก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า หากตำรวจส่งสำนวนไปยังอัยการ เดี๋ยวตำรวจก็โทรแจ้งชัยพลให้ทราบ สำหรับกองเชียร์กองแช่ง ที่ตามติด คิดคิดลุ้นลุ้นกันว่าทางอัยการมีเวลาทำงานแค่2ผลัด3ผลัด แล้วรีบสั่งฟ้อง คิดว่าไม่มีทาง อย่างที่บอกคดีนี้ มันเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจคงใช้เวลานานหน่อย ผมคิดว่าอัยการเพียงท่านเดียวคงไม่พอสำหรับสำนวนเป็นพันหน้า คาดว่างานนี้คงมีการตั้งคณะทำงานกันบ้างแหละ เรื่องระยะเวลาในการพิจารณาก็คงอีกหลายวัน ส่วนชัยพล หากทางอัยการสั่งฟ้องไม่ทัน ก็ไปรับเงินประกันตัว 180,000 คืนป้าแตน ห้ามมุบมิบ ปล่อยให้เวลาอัยการทำงานไป แล้วหันมาดูแลตัวเองคนรอบข้าง คนในครอบครัวดีกว่า ถึงเวลาสั่งฟ้องเดี๋ยวก็รู้เองแหละ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook The Temple News ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อัจฉริยะแจ้งความกลับอภิวัฒน์ขันทอง ข้อหาแจ้งความเท็จ ชี้ไม่มีอำนาจแจ้งใครหมิ่นเจ้าพนักงาน เพราะพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มอบอำนาจให้ กองบรรณาธิการ Temple เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เข้าพบตำรวจกองปราบปรามเพื่อแจ้งความเอาผิดนายอภิวัฒน์ขันทอง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในข้อหาแจ้งความเท็จ อัจฉริยะกล่าวว่าก่อนหน้านี้นายอภิวัฒน์ได้แจ้งความดำเนินคดีเอาผิดตนในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ กรณีวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลด้วยถ้อยคำหยาบคาย และกล่าวหารัฐบาลลักลอบค้าของเถื่อน และสิ่งที่พูดในไลฟ์ ผ่านทาง Facebook ก็เป็นความจริง อีกทั้งตรวจสอบหนังสือคสต.ก็พบว่านายอภิวัฒน์ไม่มีอำนาจในการแจ้งความเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้ทำหนังสือมอบอำนาจ ซึ่งในส่วนนี้ได้มีการทำหนังสือไปถึงอัยการเพื่อขอ ให้เรียกสอบพลเอกประยุทธ์ว่ามีการมอบอำนาจจริงหรือไม่ โดยอัยการนัดฟังคำสั่ง 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้ อย่างไรก็ตามช่วงที่วิพากษ์วิจารณ์ผ่านไลฟ์สดเพจ Facebook ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาซึ่งไม่ใช่เวลาปฏิบัติหน้าที่ของนายกอย่างที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา การกระทำของนายอภิวัฒน์จึงเป็นการกล่าวหาเท็จ ในวันนี้ตนจึงต้องมากองปราบปรามเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกลับ สิ่งที่ตนพูดเป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับข้อมูลมา หากสิ่งที่พูดไม่ใช่ก็ควรจะออกมาโต้แย้ง อย่างกรณีที่มีการพูดถึงสสพรรคภูมิใจไทยในช่วงของการไลฟ์สด ว่ามีความเชื่อมโยงขบวนการปลอมใบภาษีและโกดังของเถื่อนนนทบุรี ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมาชี้แจงแต่อย่างใด ท้ายนี้อยากฝากว่า รัฐไม่ควรใช้นายอภิวัฒน์ในการปิดปากประชาชนไม่ให้วิจารณ์ และฝากถึงดารานักศึกษา ว่าถ้าโดนนายอภิวัฒน์ฟ้อง ก็ขอให้ดำเนินคดีกลับอย่าไปยอม เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำนายอัจฉริยะเพื่อนำไปพิจารณาควบคู่กับพยานหลักฐานต่างๆก่อนส่งต่อให้กับผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โดยปกติทนายตั้มไม่ใช่ทนายที่จะมานั่งไลฟ์สด ด่าใครทั้งวี่ทั้งวันเหมือนคนไร้อาชีพและไม่มีงานทำ เขาไม่เคยได้รับข้อมูลวงในจากตำรวจแล้วไปเคลมเอาหน้าเหมือนใครบางคนทนายตั้มไม่เคยไปโหนเคสของชาวบ้านเพราะมันผิดมารยาททนายความและลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน ทนายจะพูดและทำคดีของเขาเองนานๆครั้งถึงจะมาวิจารณ์คดีที่เป็นกระแสสังคมเท่านั้น แต่ก็เข้าใจได้จากหลายคดีที่ทนายตั้มทำอาจจะทำให้ทนายและทะแนะ ร้อนรนเพราะตามสันดานคนหิวแสงต้องวิ่งเข้าหาสปอตไลท์ไม่งั้นตัวเองจะหายไปจากพื้นที่สื่อ ก็พยายามใส่ร้ายต่างๆนานา อยู่หน้าคีย์บอร์ดสวมวิญญาณนักรบแห่งบางระจัน ปลุกระดมให้ลูกเพจพิมพ์ข้อความแรงๆว่าทนายตั้ม จากที่ผมรู้จักทนายตั้มมาเขาก็พยายามให้อภัยคนเขาเหล่านั้น มาตลอด แต่เลือกดำเนินคดีบุคคลที่กล่าวร้ายให้เขาเสียหาย และเลือกฟ้องหมิ่นประมาทกับคนเริ่มเรื่อง เพื่อสั่งสอนให้เขารู้ว่าอย่านึกว่าจะพูดอะไรก็พูดโดยไม่ต้องรับผิดชอบใดๆพอมาศาลน้ำตาซึมแทบจะคลานเข่ามาขอโทษทนายตั้ม อยากจบ ผม ไม่ได้โพสต์นะแอดมินคนอื่นโพสต์อ้างได้ทุเรศ ไร้ความรับผิดชอบใครกันแน่ครับที่เป็นคนสองซิมไม่ใช่คุณทั้งสองคนเหรอ ที่เป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เดี๋ยวอวยกันเดี๋ยวด่ากันประสาทดีจริงๆ